ลำดับสองกำหนดสิทธิการขาย นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ POS สิทธิการขาย อันนี้เราเป็นการตั้งนะครับระบบความปลอดภัย หรือป้องกันการทุจริตนะครับ เราก็ต้องเลือกผู้ใช้งานนะครับ ที่เราต้องการนะครับ เราก็เลือกผู้ใช้งานที่ต้องการ แล้วก็คลิกรูปดินสอแก้ไขหรือกดแป้น เอฟ หก นะครับ เราก็ต้องเลือกว่าข้อไหนที่เราไม่ต้องการให้ทำงานนะครับ ตัวไหนแบงค์ความหมายคือว่าไม่อนุญาตนะครับ แต่ตัวไหนที่มีติ๊กถูกความหมายคืออนุญาตให้ทำงานนะครับ หรือถ้าเราต้องการจะเพิ่มหรือแก้ไข user นะฮะ เราไปที่ระบบ ผู้ใช้งาน user แล้วก็เพิ่มแก้ไขผู้ใช้งานนะครับ เราก็เลือก user ที่ต้องการ นะครับ จะแก้ไขชื่อใหม่ หรือจะเพิ่ม user ใหม่เข้าไป นะครับ หรือเราต้องการที่จะตั้งนะครับ เพื่อซ่อนเมนูนะครับ ไม่ให้พนักงานขายได้เข้ามีสิทธิ์ นะครับ ไปใช้งานนะครับ เราก็เลือกเมนูที่ต้องการนะครับ นะครับ แล้วก็เข้าระบบได้เอาติ๊กถูกออกนะครับ แล้วก็เซฟ นะครับ ก็จะเป็นการซ่อนเมนูไม่ให้พนักงานเข้าไปใช้งานได้นะครับ